มีเดี๋ยวเราเดินด้านในก่อน เดินด้านในตึกก่อนนะ เดินชมตึก ตรงนี้จะมีมุมกาแฟ น่ากิน น่ากิน แล้วก็มีอะไรนะ นี่นี่นี่มีข้าวปั้นญี่ปุ่นด้วยนะ นั่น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  ดูในนี้ดีกว่า คามุคามุ คามุเป็นชาใช่ไหม Coffee and Tea กำลังเปิดเลย อันนี้ขายอะไรเอ่ย Secret Choy Secret Choy เออ ค่ะ อ๋อขายยาดม อันนี้ชวน ชวนแบ่งปัน อุปกรณ์กีฬาของเล่น ของใช้เอามาบริจาคได้นะคะ นี่ของดีๆใช้ เราไม่ได้ใช้แล้ว โอ้ อันนี้มุม art art สวยจังเลยอะ สกี สกีสร้อย ขอบคุณนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นมุม ในห้างจัดสวยๆ นะคะ เออ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ สมาชิกกลุ่มที่ห้า เนี่ยเด็กๆทำงานนำเสนอ global warming นะภาวะโลกร้อน เออ จัดในห้าง สบายๆ สวยๆ อ๋อ นี่ที่แลกเหรียญสำหรับกดตุ๊กตุงตุ๊กตา อันนี้ขายอะไรเอ่ย Secret Secret Toy Secret Toy พวกตัวต่อปะ ตัวต่อจิ๊กซอว์อะไรปะเอ๊ะน่ารักน่ารัก เออจะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ก็จะมีเอ่อ เคาน์เตอร์ขายกาแฟกาแฟ นี่ โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น อ๋อ ชั้นล่างก็มีอีก เดี๋ยวไปดูชั้นล่างกันนะ อันนี้ก็อยู่ในห้างของ เอ่อ ตึกสีลมอะไรนะเดี๋ยวอย่าลืมชื่อแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องอ้ำน้องอ้ำทักทายน้องสกี น้องสกี มาให้กำลังใจย่าวันนี้กับน้องอ้ำ thank you เด้อ thank you มาเดินต่อนะในห้างนี้ ชั้นล่างก็จะมีนี่ ร้านอาหารข้าวแช่ กะเพราป่า อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีเป็นเป็นเป็น food court food court ข้าวแกงเฮียเพ้งอืม ข้าวแกงข้าวร้อน แกงร้อนอ๋อ อ๋อ นี่ตรงนี้ก็มีของ เอส เอ็น พี เอส เอ็น พี ออกข้าวแช่ด้วย <laughs> น่ากินเชียว <laughs> มีมัทฉะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โซนข้างล่างก็จะมีที่นั่งกิน ขอบคุณนะจ๊ะอ้ำจ๋า อุ้ย เราจะเดินทะลุไปด้านนู้น ด้านนู้นจะมีน้ำตก ไปดูน้ำตกกัน น้ำตกที่เป็นน้ำตกจริงๆนะเขาจัดอันนี้ไว้ จัดเป็นมุมพักผ่อนอ้าวมีราเมง อ่า อยู่ในห้างหลบหลบร้อนหลบร้อนข้างนอกร้อนมากเลยค่ะ ข้างนอกอากาศร้อนนี่ วันนี้มีพิซซ่ามีน้ำตกมุมน้ำตกตรงนี้ นี่สวยๆขอบคุณค่ะอ้าม มันจะมีลมลมแอร์เย็นๆหน่อย อ๋อ ประตูยังไม่เปิด open open six o'clock six o'clock นี่มันเลย six o'clock แล้วนะยังไม่เปิด รับแอร์แป๊บหนึ่ง รับแอร์แป๊บหนึ่งค่ะ ร้อนมากเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณอ้ำมากๆเลย เนี่ยมันร้อน มารับแอร์มารับแอร์ เดี๋ยวเราไปต่อข้างบน เอาเปิดแล้วนี่อ้าวเมื่อกี้ไม่เปิดอันนี้เปิดแล้วโอเค เปิดแล้วเราก็มาฟังเสียงน้ำตกกันนะคะ นี่ ทางทางทางขึ้นทางขึ้นของห้างเนี่ยก็จะไปเจอสถานีรถไฟฟ้า ศาลาแดง นะคะบรรยากาศดีๆจ้าทุกคนทุกคน นี่ถนนสีลมยังอยู่ถนนสีลมอยู่นะ มีความสุขตลอดวันจ้าอ้ำด้วยขอบคุณมากเลยนี่ จะอยู่ใต้น้ำตกเลยนะทางขึ้นสวยๆ นี่ป้า ป้าป้าป้าเราไปต่อ น้ำตกคลายร้อน <laughs> คลายร้อนคลายร้อน หายร้อนไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปไปดูน้ำตกปลอม น้ำตกจำลอง <laughs> อยู่ริมถนนเลยนะเนี่ย ริมถนนสีลมเลยอะจ้ะ ก็ทำดีเชีย เนาะ ไปเดินหลบแอร์ให้เดินรับแอร์ไม่ใช่หลบแอร์ข้างในก็มีข้าวแกงเฮียเพ้ง เมื่อกี้เราเดินมาดูแล้วขาหมูขาหมูกำลังทำอยู่ โรงเรียนสาประเสริฐเกาหลีเกาหลีเกาหลีเซวอง ใช่ไหมอ่านว่าเซวองไหมเซจง <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะไปเดินต่อเนาะ ไปเดินต่อถนนสีลมสีลมสีลม สีลมสีลมสีลม อ่ะชมบรรยากาศน้ำตกสวยๆ